สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ท่าสว่างครับมาดูรถ ไทยเจริญป้ายแดงครับคันนี้แกะกล่องมาเลยครับ โอ้ แกะไม้ป้ายแดงครับ มาจาก สุพรรณบุรีครับ ของเสี่ยเด๋อท่าสว่างครับ เดี๋ยวจะมีทีเด็ดให้ดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องครับ เพิ่งเอาลง สดๆร้อนๆครับเช้านี้ครับ โอ้ ขนาดปากก็น่าจะสามเมตรนะ ใหม่แกะกล่องครับ สวยจัดครับ รอๆเลย ไทยเจริญการช่างครับ เครื่องยนต์ก็ เป็น เจ โอ แปด ซี ครับ เทอร์โบคู่ โอ้ โอ้โคตรหล่อเลยครับ วันนี้ก็เอารถเข้าบ้านวันแรกก็จะเซ่นไหว้ครับ ของใหม่ของใหม่ พามาดูด้านหลังครับ เจ โอ แปด ซี ครับ เทอร์โบคู่เลย สองตัวครับ โอ้ ก็ คันนี้ซื้อได้ยินว่าซื้อเงินสดด้วยนะแต่ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสืบราคาให้ครับ ได้ยินว่าซื้อเงินสดด้วย ก็วันนี้ว่าจะได้เกี่ยวแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวเพราะฝนตกครับวันนี้ ใจใหญ่ครับจัดป้ายแดงมาเลย ไทยเจริญ ป๋าหน่วยครับ จากสุพรรณบุรีเลย ก็รถเข้าบ้านมาได้ก็จะเซ่นไหว้ก่อนครับอันดับแรกเลย นู่นก็จอดอยู่หลายคันเลยครับ คันนี้ก็จบไปราวๆสอง สองล้านสี่แสนนะครับในราคาเงินสดนะ โอ้โหสุดยอดเลย ซื้อสดเลย นี่ครับ เครื่อง มาตรฐานเลย ไทยเจริญการช่างครับ อ๋อนี่เป็นเหล็กปีเนียมด้วยนี่ใช่ไหมใช่ไหมเสียแคม ปีเนียมเหรอเนาะ
เลน
ใช่ไหม
เลนสามศูนย์สี่ เลนทั้งหมดอะ
อ๋อ
เลนสามศูนย์สี่
อู อูนี้ทำรถสวยมากครับ ดูรอยเชื่อมครับ แม่เกรด เอ อ่ะ ไทยเจริญการช่างครับ
อันนี้ไทยเจริญปานุ
หกสูบ หกสูบเทอร์โบ เทอร์โบคู่ครับ คันฝั่งนู้นก็เทอร์โบคู่ไหมมีคันเทอร์โบคู่ไหม ตัว เอ โบคู่คันเดียว อืม ท้ายป๋าหน่วย สุดจัด สองล้านสี่ครับพี่น้อง สุดคุ้มอ่ะ พูดไปก็ไม่แพงนะราคานี้ครับ หาเงินผ่อนน่าจะ ราคาสูงอยู่
คันไม่รู้ซะเรากี้อ่ะเราหนุนอ่ะเรา เรากี้คอกี้ เรากี้เต็มเต็มเราสุดตัว
นี่คอสปริงครับ โอ้เขามีโลโก้ตรงนี้ด้วยครับ ตอนนี้ก็รอ เวลาครับเส้นไหว้ครับตอนนี้ แหมถ้าเป็นตู้แอร์เนี่ยก็สุดยอดนะตู้แอร์ถ้าตู้แอร์นี่น่าจะอีกราคาหนึ่งนะแต่ผมก็ยังไม่ ไม่ทราบราคาเท่าไหร่ โรลเลอร์ก็ ตัวล่างน่าจะสิบเอ็ดตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวครับ ด้านบนสองตัว
เดี๋ยว
นี่โจ้ละเดี๋ยว
ถ่ายวิดีโอหน่อย
ถ้าไปเป็น มาถ่ายกดวิดีโอมาเดี๋ยวถ่ายให้
ช่วงล่างเขามาตรฐานครับ
ผมเหลือเจริญทรัพย์ครับ
ช่วงล่างมาตรฐานจริงๆของแท้ครับ
ทำเป็นไหมไม่เป็นตาก็ไม่เป็นเหมือนกัน
นานๆทีครับได้เห็นรถป้ายแดง ส่วนใหญ่ก็ถ่ายแต่ รถเก่าๆนะเนี่ยมาเจอรถป้ายแดงครับวันนี้ นี่ทีเด็ดเขาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวแดดออกได้จะเกี่ยวให้ดูครับเดี๋ยวอีกสักพัก นี่ครับ กลางอุ้มแล้วครับ
ไปเป็น
เดี๋ยวอีกสักพักถ้าแดดออกก็ จะลงเกี่ยวอีกสามไร่ครับ จะลงเกี่ยวก่อนสามไร่ทดลอง ทดลองระบบก่อน นี่กลางอุ้มโอ้โห สวยครับอู่นี้สุดยอด ตอนนี้ก็เส้นไหวเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอสักพักให้แดดออกเดี๋ยวจะเทสระบบครับ จัด ของใหม่ครับ